ชาวบ้านได้สร้างนะครับ ก็จะแล้วเสร็จไป ถ้าว่าลำพังแต่บ้านพวกผมก็เชื่อแน่ว่าต้องนานนะครับ
ค่ะ
กว่าจะแล้วเสร็จต้องนานกันหลาย ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ
ค่ะ
แต่นี่ครับว่ารูปแบบนี้ก็ดีใจนะครับ ผมในนามตัวแทนของชาวบ้านก็ดีใจนะครับ
ค่ะ พี่ยูโรได้ยินพ่อผู้ใหญ่ไหมคะ พี่ยูโรก็คือ 10,000 บาทนะคะ ขอบคุณ
ครับ
พี่ยูโร ทางเพิ่นก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะหาต้องทำบุญเรื่อยๆนะคะ ในงบประมาณในการสร้างนี่เท่าใดจ้ะ รู้คร่าวๆบ่ ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่
คือในช่วงนี้นะ ที่ทำสัญญากันนะครับผมว่า
ค่ะ
370,000 นะครับผม
ค่ะ
แต่ดูๆไปแล้วมันก็บ่น่าจะแล้วเสร็จนะครับผม
เราก็เหมือนทำบุญเก็บสะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
เฮ็ดซอยกัน
มั่นใจเลยนะครับผม ในรูปแบบว่าส่งเงินมาร่วมสมทบสร้างนี่ คือพวกผมคณะกรรมการเชื่อแน่ว่าบ่เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
บัญชีที่โอนเข้านี่ก็เป็นบัญชีของชาวบ้าน
เป็นบัญชีชาวบ้าน บัญชีรวมนำกัน มีกรรมการวัดนะคะ
ถ้าสมมติว่าจะเบิกจ่ายทุกอย่างก็คือผมต้องผ่านประชาคมนะครับ
ค่ะ
ต้องผ่านคณะกรรมการในการที่จะถอนเงินออกมานะครับผม
ค่ะ
และการนี้ก็ผมก็มาวันนั้นผมก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์เมื่อมีสองท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านอยู่กรุงเทพฯ ท่านโอนมาอยู่ 4,000 บาทนะครับ คนละ 2,000 บาทนะครับ ผมแจ้งในที่ประชุมแล้วเอาบัญชีมาให้เบิ่งพร้อมนะครับ ว่าเงินเข้า นี่นะครับ
อ๋อ แล้วพ่อผู้ใหญ่
คุณจันยา จันยา
ค่ะ
พนาวัฒนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ แล้วรายชื่อที่น้องเคซี่จดไว้อยู่นำแม่ปุ้ยเด้อจ้า อันต่างๆ จั่งใดก็ตาม บ่เป็นหยัง เฮาก็เฮ็ดด้วยใจ เพิ่นโอนมา เฮาก็สาธุ สาธุนำ บ่เป็นหยังค่ะ ก็คืออยากให้หนูมาอยู่หม่องนี้เด้อจ้า หนูมาเป็น สมมุติหนูเป็นลูกบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะ มาก็คือมาสร้างความดีความงามความนั้นไว้ให้เพิ่นได้ชื่นได้ชมนะจ้า เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้อยู่อันบ้านนี้โดนปานใดเนาะ พ่อผู้ใหญ่ น้องเคซี่ก็มาเป็นลูกในบ้าน บ้านในสวนคือเก่าล่ะ แม่ปุ้ยเพิ่นก็เมตตาน้องเคซี่ ตอนนี้ก็คือมื้อนี้ก็สิไปประดับผ้า แล้วก็สิบอกบุญต่อคือเก่าแหละจ้า ตอนนี้ก็ได้ยอดแล้วก็ 18,000 แล้ว ของพ่อผู้ใหญ่อีกก็ 20,000 กว่าบาท ก็คือบ้านเฮาก็แค่ 200 หลังคาเรือน คือก็มีแต่ชาวบอกชาวบ้านนะจ้าเนาะ
ครับผม ค่ะ ก็คือก็เห็นๆนะครับ
ค่ะ ก็ต้องอาศัยอันผู้เพิ่นมีกำลังทรัพย์ทางไกลทางไกลพุ้นแล้วเนาะจ้าเนาะ
ครับผม ครับ
นะคะ แม่ปุ้ย ก็คืออายพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่มาน่ะ จะคือเสยเมื่อยแท้
เอาได้ครับ
โอเคค่ะ พ่อผู้ใหญ่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ร่วมสมทบในการสร้างกำแพงรอบอุโบสถนะครับผม
ขอบคุณค่ะ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเว้าดีเด้ เว้าม่วนนะคะ นะคะ
ไปนี่ก็จักหน่อยนี่ก็ผมก็สิพันลงไป
ขอบคุณ ไปวัด ไปประดับผ้า
ครับผม
เจอกันที่วัดค่ะพ่อผู้ใหญ่นะคะ สาธุนะคะ เฮ้ย เอาเอฟซี มีผู้ลางคนเขิน เฮ้ย มีผู้ลางคนเขิน
เว้าม่วน
ฉันฮู้เด้อว่าเจ้าเขิน เจ้านี่เนาะ เจ้านี่ก็เป็นคักเป็นแน่
แต่ว่าบ่เป็นเด้อ
ทุกอายุทุกรุ่น
เป็นแต่ผู้ซอย
ค่ะ
ได้สอง
นะคะ เพราะผู้ใหญ่นะคะ พูดจาไพเราะ ทุกท่านก็ได้เห็นแล้วนะคะ ความดีน้องก็มีนะ ความบ่ดีก็แค่คำเว้าคำจาซื่อๆ หนูบ่เคยที่จะไปมีเล็กมีน้อยดอกจ้า เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดด้วยใจ หนูคิดว่าการที่เราให้ใจแล้วก็นะคะ เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะ จะตอบแทนเราให้บังเกิดทรัพย์บังเกิดโชคในอนาคตนะคะ แม่ปุ้ยเป็นจั่งใดจ้า สัมภาษณ์แม่ปุ้ย แม่ปุ้ยมีความรู้สึกจั่งใดจ้า พอผู้ใหญ่เพิ่นมาบางหันนี่
ดีใจเนาะ เพิ่นก็ฮู้จักนำเฮา เฮาเฮ็ดความดี เพิ่นก็สนับสนุนเฮา ก็เพิ่นก็บ่ได้มาว่านคือกัน ลาวก็ว่า อุ้ย ผมโลดดีใจได้ เพิ่นยังมาอยู่ บ่ได้อยู่บ้านนี้ เพิ่นก็มาซอยเฮา ก็ยังว่า เพิ่นเพราะว่าลาวอันนั้นอยู่แล้วเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเฮา
ถ้ามันบ่มีเหตุ มันก็บ่มีเรื่องเล่าแม่จ้ะ จะเหตุดีบ่ดีก็ซ่างนะคะ ก่อนที่ฟ้าหลังฝนมันก็ต้องมีฝนตกอย่างรุนแรงอะ พายุหมดไปนะคะ ท้องฟ้าจะแจ่มแจ้งนะคะ พี่ยูโรนะคะ หรือว่าป้า แม่สุ แม่ยานะคะ หรือว่าอันนี้คือรู้จักกันแบบส่วนตัวเด้อจ้ะ ที่ว่าน้องเคซี่จำได้เนาะจ้ะเนาะ พี่ยูโรนะคะ แม่ยาฮ่องกง แม่สุรัญชยา งอยภูธร พี่ยูโรนะคะ แล้วก็พี่วันธนาจากฮ่องกงนะคะ หนูเคยได้ไปประเทศฮ่องกงตั้งแต่อายุยังน้อย เอฟซีเพิ่นอยู่ฮ่องกง เพิ่นก็ได้มาเมตตาหนูกลับคืน ขอบพระคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้นะคะ น้องเคซี่นะคะ มีความรู้สึกนะคะ ดีใจหลายๆ ที่ได้นะคะ มาหาอยู่หากินบ้านห้วยน้ำเที่ยงเด้อจ้า แล้วพา มันถึงจะเป็นสะพานบุญแต่นะคะ ถ้าเกิดหนูไม่มาที่นี่เนาะแม่เนาะ หันหนูบ่มาหาแม่มื้อนั้นนะคะ กับเอฟซีก็บ่รู้จักแม่ในมื้อนี้
แม่น
แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆ ก็คงสิบ่ได้มาหาบ้านหาเรือนมาเซามาหยังอยู่นี่แม่นบ่จ้า
ใช่
เอาตรงๆ นะคะ มื้อนั้นหนูก็ไลฟ์สดตำป่าตำเมี่ยงมานั่นล่ะค่ะ แล้วแม่ปุ้ยเพิ่นอยู่ในงานแต่งตรงข้ามบ้านเพิ่น หนูก็ไปหา หนูก็สิไปหาถามหาซื้อที่ให้พี่ยูโร หนูก็โดยๆ เข้าไป แม่ปุ้ยเฮ็ดแนวกินอยู่งานแต่ง หนูก็บอกว่า สวัสดีจ้าแม่นะคะ ก็เหมือนกะเทยเราเข้า ถ้าเป็นกะเทยกับกะเทยด้วยกันจะเข้ากันง่าย หนูก็ไปบอกว่าแม่ สวัสดีจ้า หนูเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ <laughs> หนูเป็นยูทูบเบอร์ลุงพลทีแรกเนาะ แต่ที่นี่หนูแม่แล้วก็ถามมาหยังเลย แล้วก็เฮ็ดหน้างงๆ แม่ หนูก็เลยบอกว่า มาหาซื้อที่จ้า ขายที่บ่ งบ 100,000 บ่เด้ บอกฮอดงบพุ้นเด้พี่ยูโร บ่มีนายหน้า บ่มีนายหยังเด้ เว้าแบบชัดเจนเด้ แบบว่าชัดเจนแต่มื้อแรกเลยเด้นะคะ เอาไปเอามานะคะ ก็บ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆ ก็มาถามเพิ่นไว้ซื่อๆ ดอกจ้านะคะ แม่ปุ้ยแล้วก็มีความ แม่ปุ้ยตรงๆ เด้อ เพิ่น แม่ปุ้ย หนูขอถามอีหลี แม่นแม่ปุ้ยบ่ขายของนี่ แม่ปุ้ยกะอยู่สบายฮอดตายแม่นบ่
แม่นอยู่
ถามจริงๆ เด้
ก็อยู่นำเนาะ ลูกหลานเนาะ มันมีหลาน ส่งหลานเรียนเบิดแล้ว
เพิ่นมีลูก แม่เดียวกัน มีลูกจักคน
เก้า
เก้าคนจ้ะพี่น้อง สมัยโบราณ
เจ็ดคน
ผู้หญิงเจ็ดคนนะคะ ดีจะบ่แม่นนาง 12 เก้าคนตายสอง เหลือทั้งหมด แม่ปุ้ยนี่เป็นผู้ใหญ่หมู่เลี้ยงลูกนะจ๊ะ เลี้ยงหลาน เพิ่นว่าเลี้ยงหลานก็ส่ำลูกแล้วล่ะ ตอนนี้หลานเลี้ยงนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นขายของนะ ปัจจุบันนี้เพิ่นขายซื่อๆ ขายพอได้เว้าได้จาได้ม่วนได้หยังซื่อๆ จ้ะ สิให้เพิ่นอยู่ซื่อๆ ไปตำหูกตำสาด มันบ่แม่นไลฟ์สไตล์เพิ่น คนเฮาถนัดบ่คือกันจ้ะ แม่ปุ้ยก็ยังลำบ่เป็นเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ เงินที่ปัจจัยกำไรก็ต่างๆ ที่ว่า FC อุดหนุน มันก็เป็นโอกาสของแม่ปุ้ยและโอกาสของหนูด้วยนะคะ ช่วงขึ้นก็มี ช่วงลงก็มี ถ้าเกิดว่าคนบ่รู้จักแม่ปุ้ย แม่ปุ้ยเพิ่นก็ขายปกติ บ่มีไผมาเหมาลูกซอกลูกชิ้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่มีออเดอร์ แต่ถึงจะเหมาบ่เหมาก็บ่เป็นหยัง ยังอยู่ได้ตามวิถีของเราที่ใช้อยู่ ณ หมู่บ้าน ณ อยู่สถานที่แห่งนี้ แต่ในเมื่อมีโอกาส มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ เฮาก็ได้เป็นผลพลอยได้ก็คือนะคะ มีบุพกรรมร่วมกัน จั่งได้มาพ้อกัน เพิ่นว่านะคะ สรรสร้างไว้แต่ความดีความงามนะคะ บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันแบ่งแยกบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง เพิ่นว่านะคะ กราบสวัสดี FC เด้อพี่น้อง
ข้าแต่ฟังบุญบุญนี่
ข้าแต่ฟังบุญบุญนี่นะคะ
เลยเสียหายหมดเลย
เสียหายหมดเลยนะคะ
โอ้ย
สวัสดีทุกท่าน